ตอนนี้อยู่ที่ สวนน้ำ Grande Center Point PATTAYA วันนี้อากาศดี มันก็จะเป็นโรงแรม อันนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์ ก็จะมีกาด คอยดู เด็กอยากมาพักที่นี่นานละ โอ้สวยจังเลย ข้างบนก็จะมีที่นั่ง ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นสกายวอล์ก ให้เดินดูวิว ก็จะมีสระว่ายน้ำ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นเมอร์เคียว แล้วก็สยามเป็นสยาม เดี๋ยวมาดูสกายวอล์กดีกว่า
เอ้ยต้องให้พี่เบิร์ดมา
ไหนอะ โอ้ย กูกลัว กลัว
เอ้ยแต่ที่หัวหินสูงกว่า
อืม
เนาะ
อืม ดูอย่างนี้เลยกลัว เอาหนูมายืนสิ
หัวหินสูงกว่า
ส่วนนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับ แม่งไม่กลัว
กลัวแต่ก็อย่าไปมอง
อ่ะหนูลองเดินดิ โอ้ยเด็กไม่กลัวด้วย
กลัวแตก ก็น่าจะกลัว
อ้าว
กลัวใช่ไหม
ไม่แต่ว่าที่
โอเค
อะไรข้างล่าง
<coughs>